โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธรรมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะทาลังอโลปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิปาชิมาชนะตานุกัมวมานาสา อิเมสกาเลทุกขตาปันนากาลภูเตปฏิคันหาตุ อัมมากังทีครตังหิตายาสุขายาอาลังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะโมสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสัพพรหมกังสาสมณพระมหิงปะชังสเทวมโนสังสยังอภิญญาสติกาตวะปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะแกวาลาปริปุณณังปริสุทธังพระมจริยังปะกาเสสิตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามังภะคะวันตังศิลสานามามิ พุทโธเมนาโถพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสารนังคัจฉามิ หันธรรมยังธรรมาภิตุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม สันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามังธัมมังศิลสานามามิธัมโมเมนาโถธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสารนังคัจฉามิ หันธรรมยังสังฆาภิตุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจตาลิปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขินายโยอัญชลีกลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังติราสานามามิสังโฆเมนาโถสังฆังขีตังยาวานิพานังสรณังคัจฉามิ หันธรรมยังรัตนตยัมมคทายโยเจวะสังเวกาปริกิทันจาพนามเส พุทโธสุตุโธกรุณามหันนโว ยาจันตสุทาภลยานาโลจโน โลกาสปาปูปะกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอามาทะเลนะตังธัมโมปฏิโปวิยตาสสะทุโน โยมาคปากาม นากินนโก โลโกตโลโยตตถาตติปโน วันทามิธัมมังอาหามาทะเลนะตัง สังโฆสุเขตาพยาธิเกตสันนิโต โยติตสันโตสุขตานุโพตโก ลาปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอาหามาทะเลนะตังอิเจวะเมกันตพิปุชเนยกังวัตถุตยังวันทยตาปิสังขตังปุญญังมายายังมามาสาภุปัทวามาโหนโตเวตาสัพภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุมันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยามิโกอุปสามิโกปรินิพามิโกสัมโพธคามิสุขตาปเวทิโต มายังตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาปิติทุกขาชลาปิทุกขา นัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานาสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโกทุโคปิเยหิวิปโยโกทุโค ยามปิชังนาลาปฏิตามปิทุขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยยทิทังลูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายาทละมาโนโสภควาเอวังภุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจะปโนสาภควโตสาวเกสุอนุสาสเนภหุลาปวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง ปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติตามยังโอตินามหาชาติยาชลามนันเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุโคตินาทุกขปเลตาอาเปวนามิมาสเกวระสะทุกังกันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ กิลาปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมันดาภิกขุสังขันจาตัสสะภะคะวะโตสาสนัง ยะถาพลังนามาสิกโรวะอนุปติปัจฉามะสาสาโนปฏิปติอิมาสเกวราสตุกังกันทัสสะอันตกิยายาสังวัตตุนายิบสอง วันทามิเจติยังสาพังสาพัทาเนสุปฏิติตังสาลีลิกธาตุมหาโพธิโพธลูปังสกลังสตาวันทามิพุทธังสาพเมโตสังฆมะธเมวันเตวันทามิธัมมังสาพเมโตสังฆมะธเมวันเตวันทา มิสังฆังสาภเมโทสังขมาธเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานานังสาภเมโทสังขมาธเมพันเตวันทามิคูอุปชาอาจาริยาคุณังสาภเมโสสังขมาธเมพันเตวันทามิอาลาเมพัทเสมายังโพธิลูคังเจติยังสาภเมโทสังขมาธเมพันเต ขวาโลกนาทังอติตังเมโทสังอนาคตังเมโทสังปัญจุปานังเมโทสังขมาธเมพันเต อาหังพันเตโพธลาทิโตยาวชีวังพุทธังสรณังขอชามิหังพันเตธัมมาลากิโตยาวชีวังธัมมังสรณังขอชามิหังพันเตสังฆลากิโตยาวชีวังสังฆังสรณังขอชา มิโยโทโสโมหาเจเตนะพุทธาสมิงปะกะโตมายาขมัทเมคตาโตสังสาภะปะปังวินาสตุโยโทโสโมหาจิตเต ปะกะโตมายาขมัทเมคตังโทสังสาภะปะปะวินาสตุโยโทโสโมหาจิเตภะสังฆาสมิงปะกะโตมายาขมัทเมกตังโทสังสาภะปะปะวินาสตุอิเจวมาจันตนามาสเนยังนามาสมาโนรัตนาตยังยังปุญญาภิสันทังวิปุลังอารัตทังตัสสะนุภาเวนะตันตยา มิโวภิกขเวปริเวทยามิโวภิกขเวขยวยาธรรมาสังขาลาปมาเทนะสัมปาเทธาติ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลเตทวิหารมันทะเล เทลาจวัชชานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกาธามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสาปานาภูตาสุกิตาภวันตุเต ชาลาพุชาเยปิจา คสัมภวาสังเสชชาตาอัทโวตปะติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สาเพปิทุกขาสกโลตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมะทลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมาโควะอาทายะจาหิตายะจา อาเมลักขตุสัทธัมโม มาจาลิโน วุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอาริยปเวทิเตปสนาโหนตุสาเพปิปานิโนโพธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ ยาสัตตานังสามิตังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตลาจังนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทาอย่างกินจิกุสลังกัมมังกัตถพังกิริยังมามะกายนวาจามนัสาติตเสสุกตังกตังเยสัตตาสัญญิโนอัตถิเยกตตาอสัญญิโนกตังปุญญาพลังไมหังสาภีภาคีภวันตุเตเยตังกตังสุวิธิทังทินังปุญญาพลังมายาเยกตตานัชฌานันติเทวาคันตวานิเวทยุงสาเพโลกามิเยสตาชีวันตาหาลาเหตุกามนุนยัง สัพเพ ลาพันตุมามาเทสสาติสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีขาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ได้ ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชาที่เกิดเป็นอันทชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปติกะจงมาลาภกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวสัตว์เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วันทามิพันเต สัพพังอภราคังขมัทเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ไมหังมาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิครูอุปชาอาจาริยะคุณังอาหังวันทามิ กราบหนึ่งขอให้บุญคุ้มครองข้าพเจ้ากราบสองขอให้กุศลรักษาข้าพเจ้า กราบสามขอให้บารมีคุ้มภัยข้าพเจ้า อนุโมทนานะคะสาธุสาธุสาธุ